คุณอาร์ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณ
ค่ะ อ๋อ
จ๊าบ <chuckles>
คุณอาร์ตที่เคยบวชพระใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อ่ะ
มา อืม
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องพระมาบวชใหม่
อ่า ท้าความก่อนนะครับที่ว่าเนี่ยวัดอะคือเป็นวัดเดียวกันกับที่ว่าผมไปบวชเณรแล้วผมไปลองของไง
อา ครับ
อืม
อืม
ใช่ครับเพราะว่าเป็นวัดในหมู่บ้านผมก็อ่ะก็คุยกับพ่อกับแม่เนาะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะบวชให้อะไรอย่างนี้แล้วทีเนี้ยคือธรรมเนียมอ่ะคือต่างจังหวัดอ่ะคือเขาต้องต้องเป็นอย่างนี้ไงครับพี่คือต้องไปอยู่วัดตอนเป็นฆราวาสอะคือต้องไปอยู่วัดประมาณเจ็ดเจ็ดวันถึงหรือไม่ก็เป็นสองอาทิตย์ที่ว่าเขาจะลงไปอยู่อะฮะ
อืม
อืม
เพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าเป็นเหมือนกันทุกที่หรือเปล่าแต่แต่ที่ว่าวัดชนบทนะนะพี่เนาะ
เป็นความเชื่อโบราณ
ก็คือผมก็
จริง ๆ เป็นความเชื่อทุก
ใช่ครับคือเขา
ทุก ทุกคนเชื่ออย่างงี้หมด หลาย ๆคนเชื่อ
ใช่ครับก็คือเขาจะไม่ออกคือเขาจะไม่ออกไปไหนเพราะว่ามันแบบเหมือนจะเป็นบุญใหญ่ไงพี่
อืม
เออ
เหมือนมันจะมีมารไงฮะผม
อืม
เขา
ค่ะ
ก็เลยโอเคแบบ
บอกว่า เซฟไว้ก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้บวช
บอกกับพ่อว่า ใช่ครับผมก็เลยบอกกับพ่อว่าพ่อเดี๋ยวหนูจะไปอยู่วัดนะเจ็ดเจ็ดวันเพราะว่า
อืม
ผมต้องไปนอนอ่านหนังสือว่านอนอะไรอย่างงี้เพราะว่าตอนเข้าโบสถ์อะคือเขาต้องท่องแล้วก็รับรับแบบกับพระที่ว่าอุปอุปัชฌาย์เราอะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ที่ว่าเขาเขาสวดมาแล้วก็ต้องสวดไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
อ่ะผมก็โอเคผมก็ตกลงไปนอนคือบอกผมไว้ก่อนนะพี่ตอนเนี้ยผมไม่ผมไม่ท้าทายหรือว่าผมไม่อะไรแล้วก็คือทำตัวดีแล้วเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่บวชเล่นๆไงพี่
อา โอ้ อา ครับ
ก็คืออันเนี้ยมันเรื่องอ่ะมันไม่ได้เกิดตอนที่ว่าผมเป็นพระแต่มันจะเกิดตอนที่ว่าผมเป็นฆราวาสแล้วว่าไปนอนวัด
อืมครับ
อืม
คือผมไปอยู่วัดตอนประมาณวันที่สิบเจ็ดเมษาครับพี่
ค่ะ
แล้วประมาณวันที่ยี่สิบหกผมก็ต้องกลับมาบ้านเพราะว่าผมบวชยี่สิบเจ็ดแล้ววันที่คืนเกิดเหตุอ่ะมันเป็นคืนวันที่ยี่สิบห้า
อืม ครับ
คือตอนตอนกลางวันอ่ะคือตอนตอนเช้าวันที่ยี่สิบห้าผมก็ตื่นมาแล้วก็ไปเข็นรถบิณฑบาตให้พระตามปกติแล้วก็กลางวันก็มีรดน้ำต้นไม้แล้วก็กวาดกวาดปัดปัดในบริเวณวัดนิดหน่อยแล้วก็ตอนเย็นก็คือรดน้ำต้นไม้แล้วก็ประมาณห้าโมงกว่าๆผมก็โอเคเห็นว่าตรงเมรุอ่ะตรงเมรุอ่ะมันเลอะเทอะเพราะว่ามันไม่
ค่ะ <clears throat>
มันแบบไม่มีใครไปทำความสะอาดเลยเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปกวาดกวาดนิดหน่อยเดี๋ยวไปกวาดสักหน่อยคือผมเป็นคือผมอะมีนิสัยที่ว่าตอนทำอะไรอะคือชอบฟังเพลงผมก็เออเอาเอาหูฟังมาเสียบ
อืม
เสียบกับโทรศัพท์แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง
ครับ
แล้วด้วยอิริยาบถของผมอะพี่ที่ว่ากวาดกวาดอะไรไปเงี้ยมันก็เหมือนมันไปกดหยุดกดหยุดวิดีโอตามอันเนี้ย
อา
อัตโนมัติ
ครับ
แล้วผมก็เออมันจะเสร็จแล้วนี่ก็ไม่ต้องกดหรอกก็ปล่อยปล่อยไปเลย
อืม
แล้วทีเนี้ยผมได้ยินเป็นเสียงคนกลุ่มใหญ่คือกลุ่มอันนี้พูดว่าต้องพูดว่าเป็นกลุ่มใหญ่เพราะว่าเสียงมันดังมากพี่เจมส์
อา
คือแบบเสียงอ่ะมันไม่ใช่ว่ามีแค่หนึ่งคนหรือสองคนสามคน แต่เสียงอ่ะมันคือประมาณเจ็ดถึงแปดคนเลยพี่
อืม
ก็แบบคุยกันก็คือผมก็ไม่ได้สนใจเนาะก็คือใส่หูฟังไว้จับใจความไม่ได้ว่าคุยเรื่องอะไร
อา
แต่ผมก็ผมก็ถอดหูฟังออกแล้วก็มองซ้ายมองขวาแต่ผมก็ไม่คิดอะไรเพราะว่าวัดมันติดกับหมู่บ้านนะเนาะก็คือแบบ
อืม
เผื่อเขาจะมีคนแบบคุยกันนั่งคุยกันถ้าตอนเย็นอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่ แต่ผมก็อ่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กดเล่นวิดีโอใหม่กดเปิดเพลงใหม่แล้วก็กดหยุดเหมือนเดิมพี่
อืม
แล้วทีนี้ผมก็กวาดกวาดไปแล้วมันกดหยุดแล้วนะแล้วผมก็ถอดจังหวะถอดหูฟังออกมาพอดีอ่ะผมได้ยินคำนึงที่ว่าอันนี้คือคำที่ว่าผมจับใจความได้นะเขามาบวชใหม่หรอ
อ๋อ
เสียงอ่ะ คือเสียงพูดอย่างเงี้ยเขา
อืม
อา
มาบวชใหม่หรอผมก็อ้าว ใครพูดวะนึกในใจผมก็มองมองไปที่กุฏิหลวงตา หลวงตาเขาเขาก็นอนอยู่นะนึกผมก็ทีแรกอ่ะผมนึกว่ามีคนมีญาติมีโยมอะไรว่ามาหาหลวงตาแล้วก็ถามหลวงตาว่ามีเด็กมาบวชใหม่หรอเพราะว่าปกติของวัยรุ่นนะพี่มันจะไม่ค่อยเข้าวัดกัน
อืม
ถ้าว่าไม่มีอะไรก็คือ ผมก็ได้ยินว่าเขามาบวชใหม่หรอผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็ ก็คงจะมีคนคุยกับหลวงตาแล้วหรอก็เขาก็ออกไปมั้ง
อืม
ผมก็ไม่คิดอะไร แต่ตอนนั้นอ่ะคือที่วัดอ่ะมันมีผม เป็นคนแล้วก็มีพระอีกรูปนึงอยู่กันสองคนที่ในวัดอ่ะ
อืม
ณจังหวะนั้นนะฮะคือผมก็ไม่คิดอะไรผมก็ไม่ได้คิดเรื่องผีเรื่องสางอะไรพี่ก็ คิดในตามหลักวิทยาศาสตร์มันอาจจะดังก้องไหมกับที่อื่นหรือเปล่าเขาอาจจะคนข้างนอกที่ว่าเห็นหรือเปล่าแล้วก็คุยกันว่าแบบมันดังก้องเข้ามาเพราะว่าวัดมันก็โล่งอะเนาะพี่ อ่าผมก็เสร็จปุ๊บผมก็หยิบหยิบโทรศัพท์แล้วก็ เอาขยะเก็บทิ้งแล้วก็ ไปนั่งคุยกับหลวงตาพักนึงก็สักประมาณทุ่มกว่าๆพี่ผมก็โอเคเดี๋ยวผมก็บอกกับหลวงตาแบบลุงลุงเดี๋ยวผมไป
อืม
อาบน้ำอ่านหนังสือนอนก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่าผมก็ครับผมแล้วผมก็บอกกับลุงลุงผมก็อ่ะบอกบอกกันว่าถามลุงลุงว่าพรุ่งนี้บิณฑบาตไหมครับ เขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวบินบินนะก็ตีสี่ก็ต้องลุกมาอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ออกไปอาบน้ำอาบอะไรก็ไม่ได้เกิดเกิดอะไรขึ้นผมก็มาอ่านหนังสือ อะไรตามในห้องอ่ะแล้วตอนนั้นอ่ะมาประมาณที่ว่าผมดูรายการนะประมาณสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งถ้าจำไม่ผิดนะพี่
อืม
ครับ
แล้วทีเนี้ย กุฏิอ่ะมันจะกุฏิข้างล่างอ่ะมันจะเป็นปูนแล้วข้างบนก็เป็นปูนแต่ข้างบนอ่ะคือยังสร้างไม่เสร็จค่ะ
อืม
คือกุฏิมันยังสร้างไม่เสร็จ ข้างบนอ่ะมันยังไม่ได้ปูกระเบื้องพี่
อืม
แล้วทีเนี้ยผมก็นอนอยู่แล้วผมก็ได้ยินเสียงคนเดินรอบกุฏิเลย ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก
อืม
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็คงจะเป็นสุนัขเพราะว่าวัดเลี้ยงสุนัขเยอะ
อืม
ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะวันนั้นอ่ะคือปกติอ่ะประมาณสามทุ่มอ่ะผมก็นอนแล้วผมก็หลับแล้วแต่วันนั้นนะคือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้หรือว่าผมคิดว่าพรุ่งนี้จะได้กลับบ้านแล้วอะไรอย่างนี้
ครับ
มันก็ไม่คิด แต่มันทำให้ผมอ่ะนอนไม่หลับ ตีห้าสี่ทุ่มก็แล้ว ห้าทุ่มก็แล้วเที่ยงคืนก็แล้วตีหนึ่งก็แล้ว จนตีสองตีสองโดยประมาณพี่แล้วผมก็คือตอนหัวค่ำอ่ะพี่ฝนมันตกครับแล้วผมก็ออกมากินน้ำประมาณตีสองกว่า ผมก็คงคงไม่นอนแล้ววันเนี้ยคืนเนี้ย อ่าก็บอกกับตัวเองว่าคงจะไม่นอนแล้วล่ะคงนอนไม่หลับแล้วอะก็อีกประมาณสองชั่วโมงก็ลุกบิณฑบาตแล้วก็ไหวแล้วก็นอนกลางวันมามั่งแล้ว
อืม
ผมก็ลุกมากินน้ำก็มองไปข้างนอกก็อากาศมันดีว่ะ ผมก็เดินออกไปแล้วผมก็ไปนั่งกลางวัดซึ่งบอกไว้ก่อนก็คือวัดอ่ะ มันเป็นวัดแบบใหญ่มากพี่
อืม
วัดอ่ะคือว่าเป็นวัดของหมู่บ้านครับ
ครับ
แล้วที่ผมไปนั่งอ่ะจุดที่ผมไปนั่งอ่ะมันจะมีโต๊ะไม้หินอ่อนนะที่ว่าหักหักพังแล้วก็สมบูรณ์มั่งที่ว่าเขามาวางวางไว้ซื้อมาถวายวัดที่ว่าแบบ
อา
คนมาบวชหรือว่ามาทำอะไรกิจกรรมในวัดก็คือเขาก็มานั่งพักร่มกันแล้วก็ไปวางไว้ใต้ร่มที่ว่าพี่รู้จักพี่เจมรู้จักต้นฉำฉาไหมฮะ
อา ต้นฉำฉา อา ตามวัดอะไรเงี้ยที่เขาจะวางไว้ใต้ต้นไม้
ใช่ครับคือ ใช่
นั่ง ล หลบร่มกัน
ใช่ครับ ครับผมคือต้นฉำฉาเนี่ยพี่มันอายุเกือบร้อยปีฮะก็มันก็มีกิ่งแตกแขนงแบบแล้วผมก็ไปนั่งใต้กิ่ง แล้วผมก็อ่ะ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็ขึ้นมาเห็นเพื่อนออนอยู่ออนเฟซอยู่ก็
ครับ
โทรหาเพื่อนซะหน่อยก็ไม่ได้แบบโทรก็กะจะโทรไปชวนว่าให้มางานบวชอะไรเงี้ย
อืม
กะไปโทรไปคุยเล่นอะไรเงี้ยผมก็กดโทรไปก็ก็วิดีโอคอลกับเพื่อน
อืม
ก็ตอนแรกก็ไม่มีอะไรก็คุยกันตามปกติแล้วทีนี้เพื่อนก็บอกว่า อาร์ตมึงมึงอยู่วัดเหรอ พรุ่งนี้มึงกลับบ้านไหมกูกูจะก็จะเข้าไปกินเหล้าด้วยเข้าไปกินเหล้าไงแต่ผมเป็นคนไม่กินเหล้าเพราะว่าบ้านผมมีงานเลยเขาก็ต้องมาช่วยอะไรอย่างงี้ก็มีเหล้าฟรีไงเหล้ากิน
อืม ครับ อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเข้าไปกินเหล้าด้วยนะ แล้วทีนี้มันก็บอกอีกบอกว่าเฮ้ยมึงเอาใครมานอนด้วยวะ
หือ
บอกว่า อืมเฮ้ยกูมานอนคนเดียวเขาไม่ให้มีใครเข้ามากูนอนคนเดียวมึงอย่าหลอกกูอันนี้เพื่อนผมพูดนะมึงอย่าหลอกกูมึงอย่าว่าแล้วใครยืนอยู่ข้างหลังมึงอะ
อืม อืม
แล้วแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงอย่าตลกกูไม่เล่น ในวัดในวาเว้ย แล้วมันก็บอกอีกเอ้าอาร์ตคนเดิมหายไปไหนแล้ววะคนที่ชอบท้าทายอ่ะ
อืม
แหมจะจะบวชเขาหน่อยนะเป็นคนดีเหรอ อ่ามันก็พูดตามภาษาเพื่อนนะนะพี่
ครับ
ผมผมก็พูดผิดผมก็ด่ามันจริงนะบอกว่ามึงอย่ามาตลก กูมานอนคนเดียวกูอยู่วัดคนเดียวแล้วพรุ่งนี้ก็กูจะกลับบ้านแล้วกูมานอนคนเดียวที่เจ็ดวันแล้ว แล้วทีนี้มันก็พูดอีกน่ะมาอีกแล้วน่ะอีกคนน่ะมึงมีเพื่อนแถวบ้านมึงมานอนเหรอสองคนเหรอ
อืม
แล้วแล้วผมก็ยังไม่ได้พูดอะไรมันก็กดตัดไปเลยกดวางสายไปก็ผมก็ไม่รู้สาเหตุนะว่าที่มันวางสายไปเพราะอะไรผมก็โทรไปอีกมันก็กดวางผมก็โทรไปอีกกดวางโทรไปอีกกดวางแล้วมันก็พิมพ์มาคำนึงบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวกูเข้าไปที่บ้านเดี๋ยวกูไปเล่าให้ฟังครับผมแล้วผมก็เอ๊ะอะไรของมันวะผมก็ยังไม่คิดเรื่องผีนะ ผมก็โทรไปหาอีกโทรไปหาอีกคนนึง อีกคนนึงก็ทำนองเดียวกันเลยพี่มึงมานอนกับใครอ่ะมึงเอาใครมานอนด้วยเหรอมึงมีเพื่อนมานอนเหรอเห็นก็ มึงไปให้เขายืนอยู่ตรงนั้นนะมึงไม่ให้เขามายืนด้วยแล้วเดี๋ยวเขายุงกัดเขาตายหรอกอะไรประมาณเนี้ยพี่
อืม
อืม
อืมแล้วผมก็บอกมึงอย่าบ้า กูนอนคนเดียวอย่าตลกในวัดในวาเว้ย คำคำมืดๆนี่อย่ามาพูดอะไรอย่างนี้กูกลัวนะ
อืม
อืม
ผมก็มันก็พูด
นี่เราซีเรียสกับเพื่อนเลยเปล่า?
ใช่ครับผมพยายามจะ
อา
save คำพูดผมให้มากที่สุดไงพี่เพราะว่าตอนนั้นผมจะบวชแล้ว
อา ๆๆ อา
อ่าผมเพราะว่าผมก็ยังไม่จะกะจะไม่พูดคำหยาบเลยไง
ครับ ๆ
แต่มันก็จะมีประมาณบางคำที่ว่าหลุดไปอ่ะมันก็กดตัดสายบิ๊ก
อา
แต่อันเนี้ยผมก็ไม่ได้โทรกลับไป แล้วผมก็โทรหาคนที่สามคนที่สามก็พูดทำนองเดียวอะมึงมึงเอาใครมานอนด้วยวะนะมึงไม่เรียกเขาเข้ามาล่ะมึงเข้าไปยืนอยู่คนเดียวเลยก็งูกัดงูกัดตายหรอกนะ
อืม
อ่าผมก็หันไปอันนี้ผมกดวางสายแล้วผมก็หันผมก็หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังมันก็ไม่เห็นมีใครพี่เจมส์
ครับ
และทีนี้ผมก็นึกขึ้นได้มันแวบเข้ามาในหัวแวบนึงกูนั่งอยู่ใต้กิ่งไม้นี่หว่าผมก็เปิดแฟลชคือผมก็ไม่ได้คือผมอะไม่ได้แบบไม่ค่อยจะฉายฉายแฟลชขึ้นไปนะพี่ผมก็นึกจะฉายฉายขึ้นไปเลยอะ
อืม
คือไม่ได้ว่าเหมือนหนังผีที่ว่าค่อยๆ slow ขึ้นไปอะคือแบบผมฉายผมเปิดแฟลชปุ๊บผมผมก็ส่องขึ้นไปเลย
อา
อืม
พี่เจมส์สิ่งที่ผมเห็นคือมันมีอันนี้ผมแบบไม่ทราบเพศนะพี่ประมาณสี่ห้าคนนะนั่งห้อยขา
อืม
แล้วก็นั่งห้อยขาแล้วแกว่งขาอยู่อะ
อยู่บนหัวเรา
นั่งห้อยขาใช่ครับอยู่บนหัวผมอะไม่รู้ว่าอยู่นานหรือยังแล้วมีสิ่งคำพูดคำอุ้ยพูดแล้วขนลุกพูดพูดกับผมว่ามาบวชใหม่หรอ
อื้อฮือ
พูดคำนี้กับผมมาบวชใหม่หรอ
เหมือน ถามเรา เงี้ยเหรอ?
อ่า
ใช่ครับพูดกับผมอะคือ
เสียงเสียงเสียงโทนเสียงประมาณไหน เยือกเย็นหรือว่าปกติ?
เสียงปกติพี่เจมส์คือไม่ได้เสียงแบบเยือกเย็นอะไรเลยคือ
อืม
มาบวชใหม่เหรอ?
เสียงแบบเหมือนที่พี่พี่พูดกับผมเนี่ย
ค่ะ
อืม
มาบวชใหม่หรอเสียงคนแก่
อืม ครับ
ขอบุญมั่งดิ
โอ้โฮ
มีคนพูดอีกขอบุญมั่งดิ
อืม
เออ
ก็บอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ได้มาทำอะไรคือจังหวะนั้นผมวิ่งแล้ว
ครับ
ไอ้คำว่าที่สุดคำว่าไม่ต้องกลัวไม่ได้มาทำอะไรผมวิ่งแล้ว
อืมอืม
อืม
ผมวิ่งไปหากุฏิหลวงตาเลยก็ขอหลวงตาช่วยด้วยผีหลอกผีหลอกคือผมหลวงตาเขาเป็นคนขี้เก่าพี่แล้วเขานอนห้องแอร์
ครับ
เขาก็ไม่เขาก็ไม่ลุกขึ้นมา
อา
<laughs> แล้วผมก็ต้องมานั่งนั่งตรงหน้ากุฏิเขาจนเช้าอะพี่จนแบบไปบิณฑบาตอะแต่ผมก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟังนะ
ครับ
จนวันบวชวันที่ยี่สิบเจ็ดคืออันนี้คือพีคคือสิ่งที่ผมเจอคือวันบวช
อืม
อันนี้ผมเจอก๊อกสองพี่คือก็โกนโกนหัวโกนหัวก็คือแบบไล่ลำแบบวนวนสามรอบหน้าขโบสถ์แล้วเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปในโบสถ์ก็อ่าอุปสมบทแล้วก็มันจะมีแบบจังหวะที่ว่ากราบฮะกราบสามหนที่ว่าพระอุปัชฌาย์ที่ว่าจะกราบให้เรากราบเพราะว่าโอเคก็คือเป็นพระภิกษุอย่างเต็มรูปแบบแล้วแล้ว
ครับ อืม
หน้าต่างอุโบสถอะพี่มันตรงกับกิ่งจำชากิ่งนั้นพอดีพี่
อา
พูดใช่ขนลุกคือผมเห็นนะพี่กลุ่มเดิมฮะนั่งพนมมืออยู่อะแต่ไม่ได้มาในรูปแบบที่ว่าน่ากลัวน่าอะไร
อืม
อา
คือมาในรูปแบบที่ว่าแต่งชุดทำบุญนะพี่
อื
คือแล้วผมก็คิดนะคนอะไรขึ้นจะขึ้นไปนั่งบนนั้นได้อันนั้นนะมันไม่ได้เตี้ยต่ำๆเลยนะพี่
ม ครับ
คือมันสูงประมาณสี่ห้าเมตรนะพี่
อืม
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 แล้วก็แบบไปนั่งชั้นขากันนะมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งลูกเด็กเล็กแดงอะแล้วก็นั่งพนมมือหันมองมาที่ผมอะแล้วใบหน้าเขาก็คือเหมือนอิ่มอะเหมือนอิ่มอะไรบอกไม่ถูกอะ
อืม
คือผมตอน
อืม
อืม
นั้นก็ก็เหลือบหันไปมองนะแต่ก็ขนลุก
เออ นี่พูดก็ขนลุก
ก็ คนแบบหันไปมองแล้วแต่ตอนนั้นนะคือตอนนั้นเป็นพระแล้วพี่
ครับ
ก็ไม่ได้กลัวก็คือแบบอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เลยก็แผ่เมตตาให้เลย
อืม
ก็แบบอ่าบุญบุญกุศลในครั้งนี้ที่ผมได้ทำขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสีผีและญาติณที่แห่งนี้ก็คือแบบอ่าแบบก็คือให้บุญเขาอะ
อืม
แล้วเขาก็แต่ก็ไม่ได้หายไปเลยก็ผมก็กราบขึ้นมาแล้วก็หันมาอีกทีก็ไม่ไม่มีไม่ไม่มีนั่งอยู่แล้วครับ
อืม มาให้รับรู้
แล้ว ใช่ครับมาให้รับรู้ว่าก็เขาน่าจะมาที่ว่ามาคืนนั้นก็คือแบบเหมือนจะมาขอบุญนะแต่มาในรูปแบบที่ว่าไม่ได้ไม่ได้เละไม่ได้น่ากลัวอะไรนะพี่ก็แบบเหมือนเป็นคนตามปกติฮะใส่ชุด
อืม
แต่แค่ไม่ได้ใส่ถุงรองเท้าเท่านั้นเองฮะ
เออ แต่งตัวแบบไหนครับ คนยุคไหนอะ
ก็ยุคเราเลยพี่แต่งตัว
แบบเราเลยใช่ไหม แบบทั่วไป
อืม
ใช่ครับพี่ใช่ครับก็ก็ผมก็คิดบอกว่าเอ้ถ้าจะคนจะมาแกล้งอ่ะลงทุนขนาดนี้หรอแล้วมันก็ไม่ใช่วัยรุ่นนะที่ว่ามานั่งอ่ะคือแบบ
เลย เออ แล้ว
คนมีอายุ
แล้วหลังจากเป็นพระเสร็จได้ถามเพื่อนไหมที่วิดีโอคอลมาเนี่ย เพื่อนแกล้งหรือเพื่อนเห็นจริง
ใช่อันเนี้ย อันนี้ถามเพื่อนนะโทรไปสามคนคือแบบก็ถามมันแต่แต่ถามวันสึกแล้วนะพี่ที่ว่าถามถามวันที่ว่าไม่ได้อยู่ในวัดแล้วครับผมก็คือก็กลัวเหมือนกันนะก็ก็แบบไม่ได้โทรไม่ได้อะไรนะคือแบบก็ไปหามันนะก็แบบนั่งนั่งวงคุยกันก็เขาผมก็ถามเฮ้ยมึงเจออะไรมึงอันนี้เอาเล่าให้ตรงๆนะกูไม่ได้ไม่ตลกก็แบบมันก็บอกว่าเนี่ยเห็นคนมาจับไหล่มึงแล้วก็เหมือนชะโงกหน้ามาข้างๆแก้มมึงแล้วก็ยิ้ม
ๆ ครับ
อ
โอ้โฮ
ื ม
แล้วก็แล้วก็แล้วก็เดินออกไปแล้วคนที่สองก็มาแบบเหมือนมาแบบยิ้มให้กล้องอ่ะ
อืม Say hi
แล้วก็เดินออกไป
อืม
เช้าผมแล้วคนที่สองอันนี้คนแรกนะคนที่สองก็คือแบบเหมือนเหมือนเด็กวิ่งเล่นกันอยู่ข้างหลังแบบวิ่งแบบเหมือนเด็กแบบเล่นกันนะฮะแบบหยอกล้ออะไรกันก็แล้วก็มีผู้ใหญ่ก็มานั่งมันเดินเดินมาแล้วก็ถลกเอาแบบพาดเข้ามาพาดเอวพาดแบบบ่าแล้วก็นั่ง
อืม อา
แล้วก็นั่งมองมันกล้องแล้วก็แบบเอาอยู่ดีๆเขาก็ลุกออกไปแล้วเพื่อนคนที่สามก็แบบเห็นผู้ชายสองคนเดินแบบเหมือนเดินคุยกันมาจากที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็แบบเดินผ่านกล้องมานะพี่คือเข้าใจอารมณ์แบบเฮ้ยมันทำอะไรวะแล้วก็เดินกลับหลังมามาดูฮะ
อืม
อืม
ครับแล้วก็แบบเหมือนชะโงกหน้าพี่อันนี้อันนี้เรื่องอันนี้ผมถามมันนะแล้วมันก็เล่าหน้าขึงตาขึงเลยมันน่าจะเรื่องจริงอะพี่
อืม
ชะโงกหน้าเข้ามาในกล้องอะพี่สองคนอะมันแนบหน้าผมแนบข้าง
อืม
อ่าอ่า
ๆแต่แต่แบบไม่ได้ติดแก้มนะฮะ
อา ๆ ๆ
ค่ะ
คือแบบมาแบบดูอะไร
อืม
แล้วเรื่องอะมันก็ดำเนินมาจนถึงวันวันศุกร์
ครับ
วันศุกร์ประมาณวันที่ห้าฮะห้าวันศุกร์ศุกร์ที่ห้าพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยผมก็สึก
อืม
ก็คืนนั้นก็ก็เหมือนฝันฮะก็ ก็ฝันก็คือแบบไปกวาดใบไม้กวาดใบไม้ตรงเมรุ กวาดใบไม้ตรงเมรุแล้วก็คือแบบก็เหมือนก็มีคนมาแล้วบอกว่า จะสึกแล้วหรอ
อืม
อืม
ทำไมรีบสึกไวจังทำไมไม่อยู่นานๆกว่านี้
อืม
อืมเขาบอกว่าตัวมันจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่ ที่ว่าคนแก่เขาบอกว่าถ้าแบบพระหนุ่มๆเขาบอกว่า ตัวจะจับสีพระเหลืองนั่นน่ะแบบว่าเหมือนใส่พระเหลืองนานๆแล้วก็ตัวมันจะจับสีพระเหลืองอะ
อ
อื
แบบ
ม
ม
ว่าแบบตัวเข้ากับพระเหลืองอะแบบตัวจะจับสีพระเหลืองนั่นนะรีบสึกจังเลย
ค่ะ
อ่า
ทำไมไม่
อืม
ที่ว่าผมในฝันผมนะที่ว่าผมจำได้คร่าวๆนะบอกว่าทำไมไม่บวชให้นานกว่านี้
ค่ะ อืม
สักสักพรรษาหนึ่งก็ได้สักสิบห้าวันก็ได้อะไรแบบนี้
อืม
อืม
ผมก็บอกผมก็ไม่ได้ตอบไปนะผมก็ผมก็ยิ้มแล้วก็แล้วก็เหมือนสะดุ้งตื่นนะครับผมก็เรื่องมันก็มีแค่นี้
อืม
แล้ว
แต่
เออ
วัน
แต่ตลอด
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
ร
กดตรงนี้นะ
วยเพีย
กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X